ได้มาถึงกรุงวอชิงตัน อ่า ประเทศประเทศอ่าเมืองหลวงของประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วครับ วอชิงตันดีซีนะครับ ก็ได้มาถ่ายรูปมาถ่าย คลิปที่อนุสาวรีย์ นะครับ อนุสาวรีย์ Monument ของ อาสัญลักษณ์ของ อาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นคล้ายๆอนุสาวรีย์ อ่าอ่า นะครับของ คล้ายๆกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของเรานั่นแหละ นะครับ ก็เลยพาท่านมา เดินชมนะครับ สถานที่ ซึ่งกว้างใหญ่ไพศาลคนอเมริกันเขาก็จะมาพักผ่อนกันมา มา พาลูกพาหลานมา พักผ่อนกันนะครับข้างบนก็จะมี คนเยอะนะครับ แต่ที่อนุสาวรีย์เราไม่สามารถจะมานั่งพักผ่อนกันได้ เพราะว่ามันอยู่เป็นที่วงเวียนของ ของอ่าการเดินรถไปนะครับ แต่นี่เขา เขากว้างใหญ่ไพศาล อ่าเขาเรียกว่า อ่ามันกว้างใหญ่ไพศาลก็จะจะถ่ายคลิปไปให้ท่านชมสักคลิปหนึ่งนะครับสักคลิปหนึ่ง นะครับ ก็ ก็พาชมนะครับพาชม นะครับมีคน เยอะจำนวนมากนะครับมีคนเยอะจำนวนมาก นะครับ แต่การถ่ายรูปการถ่ายภาพนั้น ก็ค่อนข้างจะ ลำบากเพราะมีเด็กเยอะนะครับมีเด็กเยอะ นะครับมีเด็กเยอะ นะครับ
เดินไปยัง
ฮะ
เดินขึ้นไปข้างในข้างใน
เดี๋ยวไม่รอ โตโต้กับ แหววเหรอ อืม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  อืมเขาก็จะได้มา <laughs> ออกกำลังกายกันนะครับโอ้น่ารักทีเดียวน่ารักทีเดียว นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปข้างบนแต่ว่าบังเอิญแบตมันก็จะหมดซะแล้วนะครับแบตก็จะหมดซะแล้ว นะครับ อ่าก็ ก็ไม่ได้ ไม่แบตเตอรี่ก็หมดไปแล้วนะครับ ก็คงไม่ได้อะไรมากมายนะครับ อ่าเดี๋ยว จะได้สักสองคลิปไหมนะครับจะได้สักสองคลิปไหมก็จะได้ชมรอบๆนะครับบริเวณนี้ทั้งหมดเป็นบริเวณที่ อ่าเป็นสถานที่ราชการของของของอเมริกานะครับ ของอเมริกา อ่า ก็อยากจะตะแคงข้างถ่ายเหมือนกันนะครับอยากจะตะแคงข้างถ่ายเหมือนกันแต่ว่า อ่าก็ก็ ไม่ได้เดี๋ยวจะพยายามถ่ายคลิป ตะแคงข้างสัก สักคลิปหนึ่งนะครับ อ่าเพราะว่า มันก็คงจะสัก <laughs> อ่า อ่าอนุอ่า monument ของอเมริกานะครับ monument ของอเมริกา นะครับ อ่าเครื่องบินก็จะบิน ผ่านอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้า อาอ่าอนุสาวรีย์ตรงนี้ถ้ามันสูงกว่านี้เห็นบอกว่าถ้ามันสูงกว่านี้ อ่าก็อาจจะถูกทำลายไปแล้วโดย อ่า โดยเอ่อ อ่าอีเวนนะไอ อ่าเมื่อคราวเครื่องบินชนนะครับเครื่องบินชน นะครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในแต่ตอนนี้กำลังรออ่า อ่า อ่าจิมมี่กับแหววอยู่นะครับ ก็ถ่ายเอียงเอียงอย่างนี้ก็ได้นะครับถ่ายเอียงเอียงไป นะครับให้ท่านได้ได้เห็น นะครับ เราก็คล้ายๆเหมือนกับอ่า อ่า
เด็ดขาด
ได้ขาดคำสั่ง เมื่อคำสั่งเจ้านายต้องปฏิบัติ
ไม่คำสั่งครูคำสั่งคุณครู หนึ่ง
อ้าวอันนี้มันยังไงเนี่ยเดี๋ยว
กอดนาย
อ้าวอ้าวอ้าว อ่า
อ้าว
ถ่ายกับป้าเขาหน่อย
มา
อ่า
กล้องนี้ก็ได้พี่น้อยเอากล้องโน้นเอากล้องโน้น
เดี๋ยวกล้องนั้นกว่าจะได้นานแล้วเจ๊ตุ๋ยเขาไปไหนเนี่ย
มา
เขาเขาจะเดินเข้าไปข้างในแล้วไปรอ อ้าว ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
อ่า <laughs> อันนี้บอกหน่อยว่าอันนี้คืออะไรบอกเสียงหน่อย
อนุสาวรีย์วอชิงตัน
อ๋ออนุสาวรีย์อนุสาวรีย์วอชิงตัน นะครับ
ได้แค่นี้พอละ
แต่แค่นี้พอแล้ว อ่าก็ ก็ ถ่ายกันพอสมควรนะครับ อ่ารูปมันล้มไปล้มมาก็เอาแค่นี้แหละ นะครับคนก็เมื่อกี้จะจอดรถฟากรถเขาจอดไม่ได้ นะครับจอดไม่ได้เขาห้ามจอดเอานี่เรามาแล้วนี่ รถเรามาแล้วนี่ใช่ไหม คันนี้เปล่า ถุยเข้าไปข้างในแล้ว ฮะ เราบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ารถไปจอด อืม อืม
โอ้มันนี่คือดอกไม้น้อย
อ่าเห็นไหมนี่คือเทคนิค
ดอกไม้
โอ
เทคนิคเห็นไหม้
แล้วแกโผล่มาจากไหน
ให้ลุงดู
ไหน
วะ
หน่อยดิ
ดูสิ
อ่าเทคนิค
อ้าว
เห็นไหม
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
คนไทยเหรอคะ
จ้า
คนไทยจ้า
ว่าไงลูก จากไหน
อ๋อหนูแต่ก่อนหนูเคยอยู่เนี่ยค่ะ แล้วพอดีหนูย้ายไปฟลอริดาค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออ
อ๋อ
มาจากฟลอริดา
อ๋อเหรอคะ
เหรอ
อ๋อ หนูอยู่เอ่อ ติดกับเอ่ออะไรนะเราอยู่ตรง beach อะไรนะลูกเอ่อ
มีอะไรลูก
เอ่อพามพโนบีชค่ะ
อ๋อไม่ได้ไปไม่รู้
ลูกสาวเหรอคะ
ปะ จากลูกสาวแล้วก็ลูกชายค่ะ
ขอลงคลิปแค่นี้นะครับขอลงคลิปแค่นี้นะครับ
สี่คน
อ่าโห
สี่คน
นี่ทั้งหมดเหรอ
จ้าแฝดแฝดผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
เหรอ โอ้ว่าคู่ที่แฝดโอ้แต่งตัวเหมือนกันเลย
มาอยู่หลายปีแล้วเหรอลูก
อ่าขอลงคลิปแค่นี้นะครับขอลงคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
มาอยู่ที่อเมริกาเหรอคะ เอ่อหนูมาได้เอ่อสิบสิบสอง